อยากรู้ว่า fort ที่ว่าอยู่ตรงไหน ไม่เห็นมีเลย fort fort ซานเดียโก นี่คือ fort ถึงแล้ว แล้วเข้าไปตรงไหน มา ไหนๆก็มาแล้ว คนนี้ไม่ได้มาด้วยกันนะ ดู รอบๆ นี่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  ไก่ทัวร์พันสอง เราต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะ เลยมาก็สแตมป์บัตรแล้วก็เข้ามาได้นะ เหมือนจะมี information อ่ะ เขาก็จะมีแผนที่ให้แบบนี้ แต่ที่เรา get แผนที่แล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู ตรงนี้เราจะ เข้าไปข้างใน เราก็ไม่รู้หรอกว่า ข้างในจะมีอะไร ตรงนั้นนะทุกคน เรามาสถานที่เก่าแก่โบราณอะ fort อะป้อม โอ้ นี่คือป้อมลับเหรอ จริงๆเมื่อกี้เราเดินไปโอ้โหพื้น บ่งบอกถึงความ ความฝนตก บอกว่า มันรอบเนี้ย ให้แผนที่ เราก็เลยนึกว่า fort ก็คือ fort fort ก็คือ fort อะ fort ประเทศไหนก็คือ fort ป้อมดักยิงนะเนี่ย ดู เป็นงู อ๋อ ด้านในเป็นสนามกอล์ฟ เหมือนอินเดียเลย ที่เยอะเนอะ เฮ้ย ไม่เขียนคำอธิบายอะไร ดูเหมือนจะเยอะแยะ ไอเราก็นึกว่ารอบใหญ่ จะเหมารถซิ่งสักหน่อย ทุกคนดูพื้นของเขา แต่ว่ามันมันไม่ลื่นอ่ะ ดี เพราะสมัยก่อนพลิกอะไรก็ฉลาด แล้วลงทางนี้จริงๆ ลงที่เดิมเฮ้อะบันไดอ่ะ เขาทำบันไดไว้เขาไม่ได้ทำทางให้รถเข็น